ครับในช่วง เทศกาลสงกรานต์นะครับ ศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนนะครับอำเภอแม่สอดนะครับเราได้มีการ บูรณาการนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครองทหารตำรวจนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับเราได้มีการ ตั้งจุดตรวจนะครับจุดบริการและก็ด่านชุมชนนะครับเพื่อคอยอำนวยความสะดวกและก็ดูแลพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับหรือช่วง 7 วันอันตรายนะครับที่ทางรัฐบาลได้กำหนดนโยบายนะครับให้หน่วยงานทุกภาคส่วนได้ช่วยกันนะครับในการดูแลพี่น้องประชาชนซึ่งในส่วนของอำเภอแม่สอดของเรานะครับเราได้มีการตั้งจุดตรวจหลักนะครับสองจุดด้วยกันนะครับก็คือด่านตรวจห้วยหินฝนและก็ด่าน บริเวณบ้านตำบลแม่ป่านะครับหมู่ที่9นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเรามีจุดบริการประชาชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ10 จุดด้วยกันนะครับ ในส่วนของ พื้นที่ซึ่งเป็นด่านชุมชนนะครับอำเภอแม่สอดปีนี้นะครับเราก็ได้มีการตั้งด่านชุมชนนะครับโดยท่านกำนันและก็ท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับทุกหมู่บ้านก็จะตั้งด่านนะครับเพื่อดูแลนะครับคอยแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนนะครับที่ดื่มสุราหรือว่าไม่ใส่หมวกกันน็อกเนี่ยเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนได้มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ
โซนนิ่งที่ช่วงสงกรานต์ปีนี้เรามีการเปลี่ยนโซนให้
โซนนิ่งนะครับก็สืบเนื่องจากเมื่อปีที่ผ่านมานะครับที่ว่าพวกเราพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอแม่สอดก็คงทราบดีนะครับ ในบริเวณหน้าโรงเรียนสัพพวิทยาคมนะครับซึ่งมีผลกระทบก็คือ มีนักท่องเที่ยวหรือลูกหลานของพวกเรานะครับมาเล่นสงกรานต์แล้วก็มาจอดรถ เขาเรียกว่ารถ อะไรนะเขาเรียกรถ
เครื่องเสียง
รถแห่เขาเรียกว่ารถแห่เครื่องเสียงแล้วก็มาประชันกันนะครับก็ทำให้เกิดผลกระทบนะครับ รถติดไม่สามารถที่จะสัญจรไปมาได้นะครับปีนี้ทางอำเภอนะครับก็ได้ประสานเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นทางตำรวจนะครับทางเทศบาลนะครับซึ่งถือว่าเป็นเจ้าของพื้นที่นะครับก็ได้มาหารือร่วมกันนะครับว่าปีนี้เนี่ยเราควรที่จะมีมาตรการนะครับเพื่อดูแลพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะ พี่น้องประชาชนที่มีบ้านเรือนนะครับอยู่บริเวณหน้าโรงเรียนสับเนี่ยนะครับซึ่งได้รับผลกระทบโดยตรงนะครับก็ขอความร่วมมือนะครับว่าพี่น้อง ลูกหลานนะครับที่จะมาเล่นสงกรานต์นะครับในเขตเทศบาล นครแม่สอดโดยเฉพาะเส้นถนนประสานวิถีหน้าโรงเรียนสัพพวิทยาคมเนี่ยปีนี้เนี่ยเราได้มีมาตรการนะครับอย่างเข้มนะครับก็คือถ้า มีรถแห่เครื่องเสียงนะครับมาจอดนะครับเราก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเราก็ได้มีการหารือนะครับเพื่อจัดโซนนิ่งให้กับพี่น้องประชาชนนะครับโดยมีการประชุมร่วมกับทาง เทศบาลนครแม่สอดนะครับแล้วก็ทางสภ.แม่สอดทางอำเภอนะครับทาง โรบินสันนะครับซึ่งปีนี้ทางโรบินสันก็ได้มีการจัดงานด้วยนะครับก็เลยคิดว่าเราน่าจะมีพื้นที่นะครับให้กับพี่น้องประชาชน ได้เล่นน้ำสงกรานต์อย่างปลอดภัยนะครับก็เลยกำหนดให้บริเวณหน้าห้างโรบินสันนะครับตั้งแต่ถามแยกเจ้าสัวสี่แยกเจ้าสัวนะครับจนไปถึงสี่แยก เซนทรานะครับก็จะเป็นพื้นที่โซนนิ่งเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ไปเล่นสงกรานต์อย่างปลอดภัยนะครับ
ครับสวัสดีครับ ผมนายกิตภาสอุตระวิรการผู้อำนวยการแขวงทางหลวงตากที่2แม่สอดนะครับ วันนี้เราก็มาทำพิธีเปิดจุดบริการทั่วไทยนะครับเพื่ออำนวยความสะดวก พี่น้องประชาชนในการเดินทางในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 68 นะครับ ของเราปีนี้เนี่ยเรามีจุดบริการประชาชนเนี่ยทั้งหมด2จุด คือที่นี้นะครับก็คือทางหลวงหมายเลข12นะครับวงเวียนพระเจ้าตากนะครับของแม่สอด แล้วก็ที่ทร105กม100ประมาณ115นะครับที่หน้าหมวดทางหลวงท่าสองยางอีกหนึ่งจุด เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนในการเดินทางนะครับแล้วก็เรายังมีหน่วยบริการเรื่องรถ กรณีที่รถพี่น้องประชาชนเนี่ยเสีย หรือต้องการความช่วยเหลืออย่างเงี้ยเราก็มีบริการรวมทั้งในสายทางทุกเส้นทางรับผิดชอบเนี่ยจะมีเจ้าที่ของกรมเนี่ย standby นะครับ รองรับ24ชั่วโมง เพื่อมี ไว้รองรับการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ต้องการความช่วยเหลือนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเราก็เชิญท่านนายอำเภอเพชรเศษนะครับนายอำเภอแม่สอดมาเป็นประธานในการเปิดก็ ในสายทางของเราเนี่ยหลักๆเลยก็มีสาย12ที่เรามีจุดก่อสร้างอยู่2จุดนะครับก็คือกม27กับกม34นะครับ ที่เรากำลังทำงานก่อสร้างแต่ปัจจุบันเนี่ยเราคืนพื้นที่ผิวก่อสร้างไปแล้วนะฮะ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเดินทางด้วยความระมัดระวังนะครับส่วนสายที่ไปแม่ฮ่องสอนหรือไปแม่เสลียงเนี่ย ไปท่าสองยางเนี่ยเราก็มีจุดที่ก่อสร้างอยู่ประมาณ2จุดนะครับที่ขณะนี้กำลังดำเนินการที่แล้วเสร็จไปก็ถือว่าผ่านไปก็มีประมาณกม 140นะครับเป็นงานบล็อกนะครับบางบล็อกแต่ปัจจุบันเนี้ยเราก็คืนพื้นที่ผิว แต่อย่างไรก็แล้วแต่ขอให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเดินทางด้วยความระมัดระวังนะฮะ ในพื้นที่ก่อสร้างเนี่ยเราก็มีป้ายมีอุปกรณ์ไฟแล้วก็มีเจ้าที่เนี่ย ไว้รองรับดูแลนะครับ ส่วนทางขึ้นไปทางอุ้มผางนะฮะอุ้มผางเราก็มีประมาณกม104นะฮะ104แต่ปัจจุบันเนี่ยพื้นที่ก่อสร้างเราเนี่ย ยังไม่เปิดดำเนินการนะฮะก็ยังเดินทางได้ปกติ อย่างไรก็แล้วแต่ก็ขอให้พี่น้องประชาชนเดินทางด้วยความระมัดระวังนะครับแล้วก็ขอให้เดินทางปลอดภัยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 568 ครับขอบคุณมากครับ
ท่านครับในจุดบริการประชาชนนี้เราได้บริการอะไรบ้าง
โอ้มีทุกอย่างเลยครับมีทั้งน้ำดื่มมีให้ข้อมูล สายทางในการเดินทางนะครับมี กาแฟมีห้องน้ำ มีอะไรไว้บริการหรือจะสอบถามเส้นทางเนี่ยก็จะมีบริการ หรือ ถ้าเกิดว่ารถเสียหรือว่าต้องการ ความช่วยเหลือทางด้าน เครื่องยนต์เบื้องต้นนะฮะเบื้องต้น เราจะมีเจ้าหน้าที่ไว้คอยดูแลนะครับ ครับในกรณีที่รถของพี่น้องประชาชนเนี่ยครับจอดเสียหรือต้องการความช่วยเหลือนะครับก็สามารถติดต่อที่ทางด่วนสายด่วนกรมทางหลวงครับ1586ครับ โทรไปเบอร์นี้เลยครับ1586แล้วเขาก็จะประสานมาที่เรา นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือดูแลนะครับ